มาหากินทำมา
ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิตามินซีและ อี ผิวดูสวยด้วยวิพาดา
เฮ้ยอะไรอ่ะ
มามามาหมูมาค่ะหมู
เฮ้ยเขาเป็นใครอ่ะใครอ่ะ
เชิญจ้าเชิญจ้าเชิญน้อง
แม่
คุณแม่เข็นรถเข็นไม่ขึ้นบอก
ทำไม
ถ้าเป็นเราสามคนได้
มันไม่เข้าเหรอ
ไม่เข้าเลยค่ะ
ทำไมคนที่คุณแม่พามาแต่งตัวดีกว่าเราอีกวะ
เฮ้ยหรือว่าจะมีพิธีกรคนที่ห้าเพิ่ม
คุณแม่จับหมุนได้ไหมเขาหมุนได้ไหมคะจับหมุนไหมคะ เอาละวะเปิดหลังขนาดนั้นเจ๊เปิดสู้
แขกรับเชิญเดี๋ยวเปิดรายการด้วยกันคุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ผู้หญิงทำมาหากิน
และนี่คือแขกรับเชิญของเราค่ะเจ๊เปิ้ลสำเพ็งนะคะเจ๊เปิ้ลนมสด
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
บอกว่าที่ร้านมีขายตั้งหลายอย่าง แต่ว่าที่มาแรงแซงทางโค้งก็คือหมูกระจก
ใช่ค่ะ
คิดเมนูนี้ได้ยังไงคะ
อ๋อเรื่องของเรื่องอ่ะเป็นคนที่ชอบกินวันนั้นไปเดินตลาดนัดแล้วก็เห็นเขาทำไมเข้าแถวกันเยอะแยะเอาเอามาเอาลองไปเข้าแถวดูอ๋อพอจะโงกนั่งดูหมูกระจก
หมูกระจก
แล้วก็เป็นหมูเชียงไฮ้อะไรแบบนี้ประมาณแนวเนี้ยค่ะกินตรงนั้นน่ะอร่อยแต่พอเอากลับบ้านมันเหนียว
เรากินตรงนั้นมันกรอบอร่อยดีใช่ไหม
เราเห็นว่ากรอบอร่อยเราก็เลยเอากลับบ้านบอกกลับบ้านเปิดมาเอาทำไมวันนี้ทำไม
มันเหนียว
นิ่มอ่ะ
นางบอกว่าของนางเอามาทำเองนางคิดค้นสูตรเองกรอบถึงเมื่อไหร่
สามวันก็ได้ค่ะสามวันสี่วันจะโดนไม่เข้าตู้เย็น
โอ้โห
ถ้าเข้าตู้เย็นเนี่ยกรอบเป็นอาทิตย์แล้วก็ไม่มีมันเพราะรีดมันออกหมด
เข้าตู้เย็นยังกรอบอยู่
ใช่ค่ะแล้วก็ไม่เป็นไขมันด้วยค่ะ
อยู่ในลำไส้เรายังกรอบ
เลย
อันนี้ไม่ใช่แล้ว
อันนั้นนานไป
เขาบอกว่าเจ๊เปิ้ลของเราเนี่ยเป็นคนที่แกะสูตรอาหารเก่งมาก
นางไปวันเดียวนางใช้เวลาคิดสูตรแค่
วันเดียว
วันเดียว
อันนี้เหรอที่เจ๊เปิ้ลไปกินน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
เก่งเนาะ
ลองกินน้ำปลาร้าสุนารีดูสิ
อ่าไม่ได้สิ
ก็ต้อง
ไม่ไม่
ได้เป็นตัว
เขาชอบเขาจะแกะสูตรเฉพาะของอร่อย
ถ้างั้นของพวกเราก็หมดสิทธิ์ดิเค้กกล้วยไข่หมดสิทธิ์
เค้กกล้วยไข่ว่ะแต่ตอนแรกที่ทำได้คิดได้เนี่ยไม่ได้ทำขาย
ไม่ได้ทำขายค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
ทำแจกเริ่มลงเลยหมูห้าโลทอดครั้งแรกใช้ได้แล้วรสชาติใช้ได้เฮ้ยแต่มันไม่กรอบว่ะมันยังกรอบไม่พอห้าโลแรกเสร็จปุ๊บทิ้งนะยังไม่แจก
ค่ะค่ะ
ทิ้ง
ทดลองไปเรื่อยๆไงทดลอง
ครั้งเดียวพอครั้งต่อไปห้าโลที่สองกรอบยันเจ็ดวัน
เสียงตอบรับดีเหรอ
มากเลยค่ะ
เอาไปให้ใครชิมเจ๊เปิ้ล
เอาไปไหนบอก
เสร็จแล้วก็เอาไปให้ที่เขาไปนอนตามสวนลุมอะไรเงี้ยไปแจกคนที่เขากำลังทุกข์ได้ยากก็ไปแจกทีสองสามร้อยกล่องสี่ห้าร้อยกล่องต่อวัน
ที่เอาไปให้ชิมว่าไงมั่ง
อุ้ยเฮ้ยเจ๊เปิ้ลใช้ได้ว่ะแซ่บว่ะอร่อยว่ะบอกแน่ใจนะงั้นเดี๋ยวฉันทำขาย
ขายกล่องเท่าไหร่ขายกล่อง
กรอบมากตอนนี้เนี่ยเราสองคนกินแล้วหยุดไม่ได้คุณผู้ชม
ขายกล่องยี่สิบบาทเดี๋ยวก่อนนะ
สมมติยี่สิบบาทเจ๊เปิ้ลตักให้ดูที่ยี่สิบบาท
นี่ไงนี่ไง
ขนาดไหน
อันนี้เป็นข้าวดำ
คืออะไรอะจ๊ะข้าวเหลือง
ข้าวเหลืองก็คือใส่ขมิ้น
อ๋อใส่ขมิ้น
ซึ่งหมูเนี่ยมันมีคอเลสเตอรอล
ยี่สิบบาทบ้านยี่สิบบาท
ยี่สิบค่ะยี่สิบยี่สิบ
เยอะไปแล้วเยอะ
แต่อันนี้
ไม่ได้เยอะ
ไม่ใช่แบบเห็นออกทีวีเลยตักเยอะนะ
ไม่ไม่ไม่ขายแค่นี้ยี่สิบ
ไม่ต้องแม็ก อันนี้คือ ยี่สิบ บาทค่ะคุณผู้ชม
โอ้ยเหนียวอัดแน่นมากนะฮะ
ปรับราคาให้หน่อยก็ได้ยี่สิบห้าได้ไหมยี่สิบห้า
ไม่ได้ค่ะคนลำบากมันเยอะ
เหี้ยไม่
คนลำบากมันเยอะยี่สิบค่ะ
ขายด้วย
ไม่เคยคิดว่าคนสวยแล้วจะใจดีขนาดนี้
ไม่ที่จริงมันก็สวยและรวยมากอ่ะ
แล้วมีผัวยังมีผัวยัง
หมูเนี่ยมีฉายาว่าหมูกระจกไฮโซ
ใช่ค่ะ
ชื่อนี้มันได้มายังไง
เรื่องเรื่องอ่ะ
คนมากินเยอะ
ห่ออ่ะมันมันมันก็เป็นกระดาษธรรมดาใช่ไหมเราใช้กล่องแพ็กเกจที่ดีที่ดูดีข้างหนึ่งข้าวข้างหนึ่งหมู
มันแยกกัน
แยกกันแล้วดูราคาแพ็กเกจ
มันดูดี
มันดูดี
วันหนึ่งวันหนึ่งขายกิโลเนี่ย
วันแรกที่ขายเสร็จไปกี่โล
ร้อยโล
ข้าวกิโล
ห้าสิบโลแต่ที่ตอนตอนทำมาห้าหกชั่วโมงขายไม่เกินสามชั่วโมงชั่วโมงกว่ามันถึงสองชั่วโมงก็หมดละ
ตอนนี้หมูมันก็ขึ้นราคาแล้วทำไมยังไม่อัพราคาขึ้นอ่ะ
ก็ยังได้อยู่ค่ะน้อยหน่อยได้กำไรตรงไหนรู้ไหมตรงรอยยิ้มตรงเห็นคนเขากินอิ่มนอนหลับเงินก็ได้แต่ถึงได้ไม่มากแต่เราได้ความสุขมากกว่าที่เราได้ให้เขาทำของดีๆให้ลูกค้ากินมีรอยยิ้มให้ลูกค้าพอเห็นลูกค้ายิ้มเราก็ชื่นใจแต่งตัวสวยๆโชว์เขาจะได้อย่างน้อยบางคนก็ดูเราเป็นไอดอลดูเราเป็นตัวอย่างเฮ้ยทำไมเจ๊สวยบอกว่าเป็นผู้หญิงก็ต้องอย่าหยุดดูแลตัวเองต้องเข้มแข็ง
อันนี้คือชุดที่นางขายประจำวันด้วยนะ
เหรอแม่เหรอ
แต่งอย่างนี้ทุกวัน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ๆแต่งมาเพื่อออกรายการไม่นะ
ไม่ค่ะ
นี่ดู
อันนี้พุงก็มี
นี่ดู
ชอบ
โอ้ยอยู่แถวนั้นน่ะเสื้อผ้ามันให้แต่งได้เยอะมากเลยอ่ะ
ไม่เยอะนี่นี่ใช้ผ้าต่วนผ้าเมตรเดียว
ดูดู
เมตรเดียว
นี่เดี๋ยวคนแต่งนานไม่กว่าจะได้ออกมาขายแต่ละวันแต่งเองด้วย
เป็นนางโชว์เลยนะ
เก่งเนอะไม่มีอะไรจะทำไม่ได้อ่ะ
ไม่มีอะไรที่ผู้หญิงอย่างเราจะทำไม่ได้
นี่แหละค่ะเสน่ห์ปลายจวักของเจ๊เปิ้ลสำเพ็งนอกจากจะอร่อยแล้วเทคนิคเรียกลูกค้าของเขาก็ไม่ธรรมดา พักกันสักครู่ช่วงหน้าเจ๊เปิ้ลจะมาเผยเคล็ดลับความกรอบอร่อยของหมูกระจกไฮโซให้ได้รู้กัน
อินแฮร์โทนิกเซรั่มเซรั่มช่วยดูแลเส้นผม
ทำยังไงถึงให้กรอบและไม่อมน้ำมัน
ต้องทอดไฟแรงค่ะไฟแรงเลยค่ะไม่ต้องไปไม่ต้องไปหัวแก
แรงขนาดไหนแรงขนาดไหน
แรงเกือบสุดอะเกือบสุดของเตาแก๊สหัวฟู
เลยนะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
น้ำมันต้องร้อนแล้วลงไปสู้เลย
ใช่ค่ะหมูห้าโลทอดเหลือประมาณโลครึ่งอะ
โอ้โห
แล้ววิธีหมัก
ประมาณแบบนั้นเลย
หมักไงเปิ้ลบอกเขาไปสิ
วิธีหมักหมูเหรอถ้าเอาหมูสิบโลเกลือหนึ่งห่อแล้วก็ชูรสพอประมาณผงปรุงรสสองทัพพีเล็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊บอิบอุ๊บอิบวันหลังใส่ชูรสเยอะหน่อยก็ได้
แล้วก็น้ำตาลสี่ขีด
เอาล่ะพอประมาณแล้วล่ะเพราะมันเบิ้ลสองอย่าง ชูรสด้วยผงปรุงรสด้วย
ใช่ค่ะนมสดหนึ่งกระป๋องแล้วก็งานิดหน่อยแล้วก็ซอสปรุงรสอีกด้วยแล้วก็น้ำมันหอย
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวนี้คนอื่นเขาก็รู้สูตร
ไม่ให้สิคะให้สูตรก็ไปเลยค่ะให้หมดเขาจะได้ไปทำมาหากินใช่รสชาติจะพอดี
พี่เปิ้ลไม่ห่วงสูตรล่ะ
ใครที่อยากได้สูตรหมูกระจกหรือสูตรขนมไทยอื่นๆเจ๊เปิ้ลเขาไม่หวงวิชาเลยค่ะเข้าไปคุยไปเรียนรู้สูตรที่ร้านได้เลยสอนให้ฟรีเจ๊เปิ้ลบอกว่าการให้โอกาสการให้อาชีพคนนั่นคือความสุขของเจ๊ค่ะนอกจากหมูกระจกไฮโซที่มาแรงแซงโค้งแล้วร้านเจ๊เปิ้ลสำเพ็งเขาก็มีขนมไทยหลากหลายชนิดที่ทำเองทุกอย่างเลยนะคะดูดูดูหน้าตาน่าหม่ำทั้งนั้นเลยเจ๊เปิ้ลเน้นขนมไทยแบบประยุกต์ที่ทำให้กินได้ง่ายขึ้นอย่างอันนี้คือขนมใส่ไส้ค่ะไม่ต้องห่อใบตองแล้วนะคะกินได้เลยแบบนี้
พี่เปิ้ลทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าพวกเราอย่าบอกนะว่าพี่เปิ้ลทำเองคนเดียวทั้งหมด
ทำเองคนเดียว
มาดูว่ามีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
ใช่ข้างหน้ามีอะไรบ้าง
อันนี้ก็คือขนมใส่ไส้ประยุกต์หรือใส่ไส้ ห้าจี
ไม่ต้องแกะห่อ
ไม่ต้องเข้าปากได้เลยอร่อยด้วย
เข้าปากได้เลย
ขนมมันหน้ากะทิทุกทีมันจะมีแต่มะพร้าวเส้นเราใช้หน้ากะทิประยุกต์นิดนึงกุยช่ายแป้งสดตรงนี้จะมีสามไส้หน่อไม้เผือกผักกุยช่ายและอันนี้ก็เก็บปากหม้อ
ก็ก็คือใช้แป้งของข้าวเกรียบปากหม้อ
ใช่ค่ะ
ใช่
ถ้าเป็นขนมไทยก็จะกล่องละสี่สิบสามกล่องร้อยค่ะ
นี่สามกล่องร้อยรสชาติเป็นไงพี่ตาขา
ขนมใส่ไส้อร่อยอร่อยมากเลยได้เยอะด้วย
ได้เยอะ
เปิ้ลหนูถามหน่อยขยันแบบเนี้ยถ้ามีวันว่างวันหยุดเนี่ยพี่ชอบไปเที่ยวไหน
ถ้ามีวันว่างวันหยุดก็ส่วนมากจะไปไหว้พระแล้วก็ไปทำโรงทานไปทำโรงทานตามวัดอะบางทีก็ไปทำข้าวเหนียวมะม่วงแจกประมาณสิบกว่ากะละมังใหญ่ๆแบบเนี้ยมะม่วงยี่สิบลังไปปอกแจกกับคนที่มาไหว้ไหว้พระซึ่งไม่ได้ตรงกับว่าวันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุดวันพระวันโกนอะไรไม่ใช่
วันที่เจ๊เปิ้ลสะดวก
วันที่เราสะดวกก็ไปทำเสร็จแล้วก็ถ้าหยุดต่อเนื่องหลายวันก็ไปหาพ่อ
ที่ไหนอ่ะ
ที่ลพบุรีคุณพ่อแปดสิบกว่าแล้วแปดสิบสามแล้วแต่ก็ยังแข็งแรง
เราเห็นเปิ้ลเป็นคนสนุกสนานอารมณ์ดีแต่งตัวสวยขายของเก่งแต่จริงๆเบื้องหลังนางก็มีนะนางก็มีเรื่องทุกข์กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นะคุณผู้ชมคนเรานะมันต้องมันต้องผ่านเรื่อง
ใช่ค่ะทุกเรื่อง
อะไร
เปิ้ลเจอเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อ
เอาเรื่องเธอโดนโกง
โดนโกงเป็นล้านเลยนะ
เอาเรื่องเธอโดนทิ้ง
พอโดนโกงเสร็จอ่าโดนโกงนี่ก็ยังเรื่องเล็กเป็นล้านนี่คือเรื่องเล็กถือว่าไม่ตายก็หาได้เงินมันเรื่องเล็กสำหรับเราอยู่แล้วเพราะเราก็เริ่มมาจากติดลบไม่ได้เริ่มมาจากศูนย์หาหมดไปช่างมันแล้วก็มาเรื่องโดนทิ้งเรื่องคุณแม่เสียเกิดในเวลาเดียวกันเลยคุณแม่เสียกำลังป่วยเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายลูกชายคนโตพิการอยู่แล้วก็กำป่วยกำลังเข้าโรงพยาบาลผู้ชายที่กำลังคบหาดูใจกันอยู่ประมาณ เจ็ดแปด ปีก็เริ่มเปลี่ยนไปเพราะในช่วงนั้นเงินเรากำลังหมด คิดได้ทันที หนึ่งก่อนเลยเอาอะไรดีวะ ปัญหามีไว้ให้แก้ไม่ได้มีไว้ให้กุ้ม
เออ
ให้ปัญหามันวิ่งชนเราแล้วเรารับมือกับมัน
อืม
ไม่ใช่เราวิ่งไปชนปัญหาถ้าเราวิ่งไปชนปัญหาเราเหมือนกับคนตาบอดว่ายน้ำอ่ะก็ไม่รู้จะถึงฝั่งเมื่อไหร่
อืม อืม
หันหลังชนฝามึงมาเลยอะไรเข้ามาก่อนมาเลยกูรับมือได้
เออเออเออ
ผู้ชายทิ้งช่างมึงไปก่อนแม่กูสำคัญกว่าตอนนี้แม่ก็กำลังใกล้จะตายแล้วไม่ได้แช่งนะแม่กำลังใกล้จะตายเข้าโรงพยาบาล
อืม เออ
ณเวลานั้นณเวลานั้น
อยู่เจ็ดวัน
ณเวลานั้น
ขายทองขายเครื่องเพชรขายบ้านขายรถที่มีอยู่ขายทั้งหมดรักษาแม่
เออเออ
ก็หมดในระยะหกเดือนนะหมดตัวเลยหมดเลยจริงๆเหลือประมาณอยู่สี่สิบบาทอยู่ในตัว ก่อนแม่จะเสียไม่กี่วันแม่บอกเปิ้ลเอาน้องบวชนะ มองหน้าน้องชายมึงมีตังค์ไหม กูก็ไม่มีมึงก็ไม่มี ทำไงวะวิ่งไปยืมเขาสามหมื่นก็พอสามหมื่นเหรออ่ะฉันให้แกเลยสามหมื่นจะไป เพราะว่าทองหยองที่รักษาแม่ขายหมดแล้ว
หมดแล้ว
อืม
หมดตัวละ ก็เอาน้องบวชพอเอาน้องบวชจนได้ หกโมงเช้าน้องเขาบวชแต่เช้าหกโมงเย็นแม่เข้าโรงพยาบาลเลยแล้วแม่ก็ไม่ได้ออกมาอีกเลยน้องบวชได้เจ็ดวันแม่เสีย
นางรอนางอยากเห็นนางอยากเห็นลูกชายบวช
ใช่แล้วเราผ่านมันมาได้ยังไง
และ ผ่านมาด้วยตัวเองล้มลุกคลุกคลานด้วยตัวเองไม่ใช่เพิ่งจะล้มหรือเพิ่งจะเสียใจครั้งแรกมันเสียใจทุกคนแหละหลายๆเรื่องต้องลุกได้ด้วยตัวของเราเองทุกอย่างมันมาจากตัวเราเองนี่แหละ
เออ เออ เออ
เราไปสร้างภาพว่าต้องทุกข์เราไป
เออ
อย่าไปหวังพึ่ง
สร้างภาพว่าต้องเป็น
เออ
เราไปสร้างว่าต้องได้มันไม่ใช่ทั้งหมด
ปัญหามีไว้ให้แก้อืม
มันขึ้นอยู่กับตัวเรา ถูกต้องปัญหามีไว้ให้แก้ปัญหามีไว้ให้กุ้มไม่ได้
อืม
ปล่อยมันทิ้งไปเริ่มต้นใหม่ลุกขึ้นมาใหม่สู้กับมันใหม่ทุกครั้ง
อืม
ตั้งสติเนาะสติ
ที่เราล้ม
จนถึงทุกวันนี้นาง
สำคัญ
ใช่ค่ะ
ขายอะไรคนก็ไปซื้อไปซื้อไป
เนี่ยดู
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็ให้ด้วยให้ทุกอย่าง
ช่วยไปกิน นางคือมาเฟียในสำเพ็งอะ
ค่ะ
ว่าไป
อืมอืม
มาเฟียแต่ว่าแต่งตัวสวยทุกวันนะเออ
นางเกิดพร้อมสำเพ็งเหรอคุณแม่เหรอ
ใกล้อ่ะก็เกิดในสำเพ็งไม่ใช่เพราะสำเพ็ง
ฮะ เอางี้ เสาเอกสำเพ็งมาพร้อมเปิ้ลอะ ลงเสาปุ๊บเปิ้ลก็มาเลยจนถึงทุกวันนี้เปิ้ลก็ยังอยู่ไม่ไปไหนนะเปิ้ลเนาะ
เออ โอ้โห
ใช่ค่ะ
อยากแวะไปหาเปิ้ลก็แวะไปได้คุณผู้ชมในสำเพ็งตรงนั้นเขาเรียกว่าไง
ไปเออ
ซอยตรงนั้นก็เรียกซอยวานนิดหนึ่งเป็นช่วงตลาดผ้าเมตร
อือหือ อืม
มันจะสำเพ็งอะนะมันจะกินยาวแต่ไปช่วงผ้าเมตรก็จะเจอเปิ้ลแน่นอน
อืม เจอเลย
แต่ถ้าถามว่าเปิ้ลนมโตอยู่ไหนทุกคนชี้ถูก
เจอ ชี้เลย
เออ
ทุกคนมา
นี่ไง
เราจะสิงอยู่ที่นั่นตลอดเวลา
ถูก
บางคนก็ชี้แบบนี้ด้วย
มันเขารักเราอะเนาะ
เหมือนเขารักยังไงไม่รู้มาแต่เขากำลังหัวชนกันเมื่อกี้พูดอะไร
เออเออ
เปล่าจ้ะเปล่า
พี่เปิ้ล
จริงๆพวกเราน่าจะแวะไปเที่ยวสำเพ็งสักวันหนึ่ง
เนาะ
เนาะเนาะ
ทุกคนร้องหาพวกคุณคุณแม่ไปมาแล้วอุ้ยร้อง
เออเออ
ใช่
ถามขาย
ใช่ค่ะ
หนูนี่อยากไปเดินมากเลย
ตอนนี้คนตอนนี้คนไม่เยอะ ไปวันธรรมดา
ไปสิคุณแม่ไปสิจัดสักวันหนึ่งเนี่ย
อ่ะเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปเที่ยวกับ
จ้าจ้าจ้า
เดินสำเพ็ง
เปิ้ลนะเดี๋ยวพาไป
ได้
เออให้พี่เปิ้ลเป็น
คุณผู้ชมแวะไปแวะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่
ไกด์นะ
ไป
ต้องไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาพี่นุ้ยไปนะ
ไม่เอาที่
ไปหากินข้างหน้า
ไม่เอาเดี๋ยวหนูเอาผัวหนูเอาไป
ไปหากินข้างหน้ามาซะ
ไปหากินข้างหน้า
ด้วยก็ ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผัวหนูไม่เห็นเจ๊แล้วผัวหนูติดใจทำไง
โอ้ยไม่เป็นไรก็ชอบของดำ
ต่อปากต่อคำ
แล้วเราก็ต้องแต่ง
หนูก็เอาวอเตอร์ไปไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
ก็เจ๊เป็น
สายฝอสายฝอ
ไม่เป็นไร
สายฝอเลย
ไม่เป็นไรนำหน้าที่นั่นมีอีกเยอะที่นั่นมีอีกเยอะเว้นไปให้
คุณผู้ชมค่ะอย่างน้อยแวะไปให้กำลังใจกัน
คน
ไม่ใช่แค่เป็นกำลังใจให้เจเปิ้ลนะ ในสำเพ็งเองก็ต้องการกำลังใจเช่นเดียวกัน นักท่องเที่ยวตอนนี้เนี่ยนักท่องเที่ยวอาจจะยังเข้ามาในบ้านเราไม่ได้ การเดินซื้อข้าวซื้อของเป็นโอกาสทองของพวกเรามาก ให้คุณผู้ชมเดินนะ เข้าไปเดินคุณเดินซื้อของได้อย่างสนุกสนาน ไม่มีการไม่มีการเบียดการเสียดกันสบายใจ
สำเพ็งเนี่ยเขาไปซื้ออะไรคุณแม่
อุ้ยคุณจะซื้ออะไร เอางี้ดีกว่า คุณถือเงินไปอย่างเดียว
ใช่
แล้วคุณจะได้ของมาเอง ขอบคุณเจ๊เปิ้ลค่ะ ขอบคุณค่ะ ช่วงหน้าคุณผู้ชมค่ะ มีแขกรับเชิญอีกคนหนึ่งต้องบอกเลยว่าคนนี้ก็น่าทึ่งมากเลย ลุกขึ้นมาได้จากการติดหนี้นะ ติดหนี้ สามสิบ ล้าน แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าเธอมาได้อย่างสง่างาม ล้างหนี้หมดแล้ว เดี๋ยวเราคุยกับเธอช่วงหน้าค่ะ
ร่วมทำมาหากินโดย G Plus Sneaker Unlock Your Style
คุณผู้ชมขอต้อนรับผู้หญิงเก่งอีกคนหนึ่งต้องบอกเลยว่าเธอเป็น ซี อี โอ ปัจจุบันนี้นะตำแหน่งเธอคือ ซี อี โอ ของแบรนด์พริมแต่กว่าจะมาเป็น ซี อี โอ ได้คุณผู้ชมมาฟังเรื่องราวของเธอมันมาก แล้วรอดมาได้จากเป็นหนี้ สามสิบ ล้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราคือผู้หญิงทำมาหากิน
หนี้สามสิบ ล้าน
ค่ะ
ยังไงอ่ะ
ลำบากมากเมื่อก่อนนะคะหนีหัวซุกหัวซุนถึงขั้นแบบว่านอนที่บ้านไม่ได้เลย ต้องไปนอนตามโรงแรมจนสุดท้ายต้องหนีกลับไปบ้านเกิดหนีกลับไปบ้านเกิดแล้วก็เนี่ยแหละค่ะเป็นที่มาของความฝัน ฝันว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะมาบอกว่ามึงจะหนีตลอดชีวิตเหรอเออถ้ามึงสู้กูจะช่วยนั่นแหละค่ะก็เป็นที่มา
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มาเข้าฝันน้องอายก็คือ
อ่าเป็นองค์แม่พิมพ์ค่ะที่ใส่อยู่ในคอค่ะ
ซึ่งซึ่งหมายถึงว่า
ชาวบ้านที่จังหวัดสระแก้วนะคะ หมู่บ้านที่อยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นลูกสาวเจ้าเมืองที่นั่นค่ะ ก็เราก็เชื่อและศรัทธา
เป็นตำนานที่เล่าขานกันมา
เป็นความเชื่อความศรัทธาแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้ให้เกิดแป้งพริมเหรอ
ใช่ค่ะ ก็ตั้งชื่อเหมือนชื่อท่านเลยค่ะ
น้องอาอาจจะแบบตรงกับท่านเนาะ
น่าจะเป็นลูกหลาน
ลูกหลาน
ลูกหลานเพราะว่าเป็นคนสระแก้วคนอยู่แถวนั้นใช่ไหม
เจ๊เงี้ยเจ๊เงี้ยนะไหว้น้องไอ้ไข่
ไอ้ไข่อย่างเงี้ยก็ได้ไปย่าอย่างเงี้ยย่าโมเงี้ยเราก็ได้อะไรเงี้ยแต่ไปที่อื่นก็ขอไม่ก็ไม่ใช่ว่าได้ทุกที่
ใช่ไหมล่ะ
อยู่ที่จริต
ถึงบอกว่าอยู่ที่ศรัทธา
บุญตรงตรงกับท่านอะไรเงี้ย
ศรัทธาของเราด้วยแล้วแป้งล่ะคะเป็น
แป้งแป้งพริม
คือด้วยความที่สายมูเหมือนที่บอกค่ะ ก็ชอบเสาะแสวงหาไปพม่าก็ไปเจอเหมือนคนพม่าค่ะ เหมือนเขาไม่ได้ทานะคะเขาอาบ
เขาจะย้อยเขาจะย้อยแป้งธนาคาร
เขาโปะทั้งตัวเลยค่ะเขาพอกนะคะ แล้วทีนี้ก็ถามไกด์ว่าไปที่ไหนทำไมคนพม่าเขาไม่แต่งหน้าเหรอคะไกด์เลยบอกว่าก็เนี่ยแหละค่ะเขาแต่งหน้าเฮ้ยเอาไอ้เหลืองๆนี่นะทา ก็เลยรู้ว่าอ๋อมันคือทานาคา
เขาบอกไหมว่าเวลาเขาทาเขาทาทำไม
เขาบอกว่ามันบำรุงหน้าแล้วมันเป็นแบบต้นไม้จากธรรมชาติมันบำรุงมันกันแดดแล้วก็ทำให้หน้าเนี่ยลดสิวลดผดลดผื่น
อ๋อ
หน้ากระจ่างใสคือเขาจะมาร์กไว้ทั้งวัน
คือสมุนไพรว่างั้นเถอะ
อ่าก็
สมุนไพรค่ะ
เออเออ
เหมือนเราอะ
ทีนี้พอเอามาผสมใช่ไหมคะก็ คือในความเชื่อของคนโบราณเวลาเขาล้างหน้าเขาทำอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีคาถาล้างหน้าท่องอันนี้ก็
จ้ะ อ่าฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
ขึ้นเป็นภาษาเขมรค่ะเพราะว่าองค์แม่ท่านอยู่ที่จังหวัดสระแก้วติดกับเขมรมันก็
เออ เอาเหรอลูก
โอมสมันตาก็จะเป็นขึ้นโอมเลย
อ๋อ
โอ้ของของ
ค่ะ
อ๋อ
น้องอายเหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วลูกค้าชอบไหมคะ
โอ้ยไม่ได้ชอบธรรมดาค่ะคุณพี่ลอง
มันมีรู
หันไปค่ะพี่อาภาพรหันไปค่ะมีรู
เนี่ย คุณแม่ตรงกลาง
มีตัวเลขค่ะ
อะไรวะ ฉันชอบฉันชอบกิมมิคของนาง
อะไรฮะ
คุณแม่ตรงกลาง
แต่ตัวเลขนี่คือเป็นสิริมงคลคือรวมกันเป็นเลขสิริมงคลเพราะหนูเนี่ยก็คือดูดวงได้ด้วย
ใส่อะไรเข้าไปบ้าง
แป้งนี้นะคะเป็นระบบไมโครซิลนะคะแล้วก็มีธนาคารผสมวิตามินซีนะคะแล้วก็กันแดดค่ะ
ธนาคา อ่า
เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ไม่มันเนาะทาแล้ว
อ๋อ
ไม่มันค่ะ
ไม่มัน
คุมมันด้วย
ไม่มันค่ะแต่ถ้าขูดปุ๊บมันทันที
อ๋อก็คือกันแดดด้วยในตัวเออ
พี่ชอบหนูหนูมารายการพี่บ่อยๆนะ พี่ชอบวิธีพี่ชอบวิธีของหนูเออ
แล้วเป็นไงบ้างน้องพิมพ์กระแสตอบรับดีไหมลูก
ขายไปประมาณ สองสาม แสนตลับแล้วค่ะ
โอ้โห
โอ้ my god
แรง
ราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
หนูมีกี่สีคะน้องไอ
มีสองสีค่ะ ซี หนึ่ง กับ ซี สอง ค่ะ
ก็คือเหมาะกับผิวของคนไทยนั่นแหละ
จะทาสีไหนมันจะเป็นแบบระบบไมโครซิลค่ะมันจะกลืนไปกับสีผิวใช่ค่ะของคนคน
คือกับผิวเออของคนคนนั้นเลย
อ๋ออ๋อ
นั้นเลย
เอ้ยดีจังเลยอ่ะ
เออ
เนี่ยของพี่ไฮก็จะใส่สวยแบบพี่ไฮ
เฮ้ยไฮนวลนะ
ของพี่สุก็จะ
นะ
นวลเลย
ตอนแรกอะ
นวล
ไม่วอกใช่ไหมคะ
ทาแตะจะลองแตะดูว่ามันจะขาวเปล่า
เนี่ยไอ้ตลับที่พกประจำมันทิ้งไปเลยเอานี้เนี่ย
แต่วันนี้ไม่มามือเปล่าแน่นอนโปรจัดมานะจ๊ะจัดโปรมาจ้ะว่ามา
โปรก็คือตลับละห้าร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมคะแต่วันนี้จัดโปรสองตลับเอาไป
จ้ะ
หนึ่งพัน ค่ะ
ว้าว
สั่งซื้อได้ที่
ตัวแทนจำหน่ายค่ะแล้วก็เบอร์โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด แปด หก ห้า ค่ะ
คุณผู้ชมคะสองตลับในราคา หนึ่งพันบาทนะคะคุณผู้ชมสามารถโทรสั่งได้ที่
หนึ่งพันบาท
ศูนย์สอง
ศูนย์
หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด แปด หก ห้า
ค่ะ
หรือว่า ไลน์ แอดค่ะ บี เอ็ม เอช สาม
ค่ะ
Facebook นะ
ค่ะ Facebook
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 ค่ะ
บ้านมหาเฮง
บ้านมหาเฮง
เวลาไลน์คุณผู้ชมอย่าลืมนะคะ ไลน์มี A ข้างหน้าแล้วก็
มีแอด
บี เอ็ม ตัว H นะคะแล้วก็หมายเลขสามค่ะ
ค่ะ
หนึ่งพันตลับ
ทาแล้วหน้าแลดูกระจ่างสว่างใส
อ่า
นี่
ไม่วอกไม่เวอร์หน้าไม่ลอยค่ะ
สวย อืมโอ้โห
ชอบอ่ะ
คุณแม่
เจาะเจาะ
เดี๋ยวเธอเจาะ
คนนี้ถูกมารายการด้วย ค่ะ
อุ้ยเชิญมานั่งด้วยกันสิ
นั่งโต๊ะฉันเลยค่ะพี่ลีคนที่ไหนคะ
ขนสุราษฎร์ค่ะ
อ๋อคนใต้
ตอนที่ทุกข์หนักๆคือไปไหว้ที่สระแก้วเลย
คือหนูว่าคืออยากจะเป็นตัวแทนของนี้แต่ว่าหนูไม่มีทุน
ไม่มีเงิน
ไม่มีเงินตอนนั้นคือลำบากแล้วก็ไปหาองค์แม่แล้วก็ขอท่านจ้ะ
ท่านชอบคนฟ้อนลำไหมคนฟ้อนลำพวกเราสี่
คนสวยมากนี่ดูสิ
คือหนูว่าบนบนท่านไว้ว่าถ้าเกิดว่าหนูกลับไปใช่ไหมคะ
เนี่ยปัดตาแขก
ถ้าเกิดหนูกลับไปแล้วหนูปลดปลดเปลื้องหนี้สินได้หมดเลยค่ะหนูจะกลับมาลำถวาย
ก็มาลำถวาย
แล้วก็หนูก็มาลำถวาย
ก็อยู่ที่ความศรัทธาทั้งนั้นแหละทั้งสองท่านเนี้ยมีความเชื่อและความศรัทธาที่แข็งแรงมากเพราะฉะนั้นมันเป็นความเชื่อเฉพาะบุคคลแต่ถ้าหากว่าคุณผู้ชมสนใจก็สามารถที่จะไปองค์แม่ได้เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไร
ใช่น้องอาย
สระแก้วอันนั้นคือสถานที่นอกจากไปได้ไปเที่ยวคุณผู้ชมได้ไปเที่ยวไปแวะขอพร
เป็นศาลพญานาคองค์สีดำค่ะ
แล้วน้องอายเป็นคนสร้างศาลนะ
ใช่คือเราสามารถที่จะไป
จังหวัด
ไปเที่ยวเล่นได้
อยู่ในอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วค่ะ
โคกสูงคุณแม่เคยไปไหม
ก็ไปสิไปไป
ไอ้พวกนี้มันจะไปหมดเลยแต่ที่โปรวันนี้นี่คุณผู้ชมเรา
ใช่ค่ะ
เราเปลี่ยน point เลยนะไม่สนไม่สนใจโปรคุณแม่
โปรน้องอายไว้พี่น้องอายย้ำโปร
โปรคือโปรคือ
โปรคือตลับละห้าร้อยเก้าสิบสองตลับ หนึ่งพัน บาทส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
อ่าเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด แปด หก ห้าค่ะ
หรือว่าไลน์
add ไลน์ก็ได้
หรือว่า add ไลน์ at บี เอ็ม เอช สามค่ะ
หรือ Facebook นะคะพิมพ์บ้านมหาเฮงจ้ะ
เราขึ้นเบอร์ให้แล้วคุณผู้ชมค่ะวันนี้ขอฝากไว้ด้วยนี่คืออีกหนึ่งเรื่องราวที่รู้สึกเป็นกำลังใจนะอย่างน้อยเป็นกำลังใจผู้หญิงสองคนนี้เป็นผู้หญิงทำมาหากินเป็นแรงบันดาลใจให้เราฝากแป้งพิมพ์ไว้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณน้องอายแล้วก็พี่ลีด้วยค่ะ
สำหรับวันนี้นะเรามีคำคม
มีคำคมค่ะคำคมนะคะบอกว่าทำงานต้องอดทนสามตัวบนคือสิ่งที่ต้องการ
คนรวยแล้วคนรวยแล้วอย่าทำอะไรเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวเหนื่อยเดี๋ยวคุณแม่พูดให้เอง
โอเคพักผ่อนก่อนพักผ่อน
ซับซับหน้าซับหน้าสวยๆนั่งสวยๆไปคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการผู้หญิงทำมาหากินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์จันทร์ถึงศุกร์เราเจอกันบ่ายโมงค่ะส่วนวันเสาร์เราเจอกัน สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า ทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ